สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววรรณวิสา ดอนแย้ม
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Thanchanok จันทรานุสนธิ์ค่ะ
วันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะ จะมานำเสนอเรื่องการ dehydrogenation เอทิลเบนซีนค่ะ การ dehydrogenation ของเอทิลเบนซีนเป็นสไตรีนนะคะ สไตรีนโมโนเมอร์ถูกสังเคราะห์มาจากเบนซิน ซึ่งกลั่นมาจากปิโตรเลียมและแก๊สธรรมชาติ เริ่มจากปฏิกิริยาอัลคิเลชันของเบนซีน กับเอทิลีนเพื่อสร้างเอทิลเบนซีน ตามด้วย dehydrogenation ของเอทิลเบนซีนเป็นสไตรีนโมโนเมอร์ค่ะ ประมาณ 80% ของสไตรีนที่ผลิตโดย dehydrogenation ของเอทิลเบนซีน เป็นปฏิกิริยาที่ดูดกลืนความร้อนและความสามารถทำได้โดยการใช้ไอน้ำร้อนยวดยิ่งสูงมากกว่า 600 องศาเซลเซียส บนตัวเร่งปฏิกิริยาออกไซด์ของเหล็ก ออกไซด์ปฏิกิริยานี้นะคะ มีความร้อนสูงและไม่สามารถย้อนกลับได้ค่ะ จากน้ำผลิตภัณฑ์เอทิลเบนซีน สไตรีนดิบจะถูกทำให้บริสุทธิ์โดยการกลั่นค่ะ เนื่องจากความแตกต่างของจุดเดือดระหว่างสารประกอบทั้งสอง ที่ความดันโดยรอบจึงจำเป็นต้องใช้คอลัมน์กลั่นค่ะ เป็นพลังงานที่เข้มข้นและมีความซับซ้อนมากขึ้น โดยแนวโน้มของสไตรีนที่ผ่านกระบวนการโพลิเมอไรเซชันที่เกิดจากความร้อนให้กลายเป็นโพลีสไตรีน ซึ่งจะต้องมีการเพิ่มสารยับยั้งโพลิเมอไรเซชันอย่างต่อเนื่องในระบบค่ะ ปฏิกิริยา dehydrogenation ของเอทิลเบนซีนนำไปสู่สไตรีน ซึ่งใช้กันอย่างแพร่หลายในการผลิตโพลีสไตรีน และสไตรีนต่างๆ โคพอลิเมอร์ เช่น เทอร์โมพอลิเมอร์ของอะคริโลไนไตรล์บิวทาไดอีน และสไตรีน ยางสไตรีน บิวทาไดอีน หรือสไตรีนอะคริโลไนไตรล์โคพอลิเมอร์ ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ใช้ในการผลิตของใช้ในครัวเรือน เครื่องใช้ ชิ้นส่วนรถยนต์ ของเล่น ภาชนะใส่อาหาร อุปกรณ์ทางการแพทย์ค่ะ ตัวเร่งปฏิกิริยา dehydrogenation ของเอทิลเบนซีนนะคะ เป็นวิธีการทางอุตสาหกรรมหลักในการผลิตสไตรีน ซึ่งเป็นโมเลกุลสารตั้งต้นสำหรับการสังเคราะห์ยางและพลาสติกค่ะ ในทางปฏิบัติกระบวนการ dehydrogenation ของตัวเร่งปฏิกิริยาเองนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายปฏิกิริยาที่ซับซ้อน เพื่อกระบวนการหลักที่เกิดขึ้นพร้อมๆกัน กับการ dehydrogenation เหนือตัวเร่งปฏิกิริยาไฮโดรทัสไซด์ในขณะที่ปฏิกิริยาอื่นๆนะคะ ที่เป็นไปได้อาจรวมถึงการย้อนกลับของก๊าซ การปฏิรูปไอน้ำของไฮโดรคาร์บอนเบา และการก่อตัวของตะกอนไฮโดรคาร์บอน โค้กนะคะเป็นผลพลอยได้หลักที่ทำให้เกิดการปิดใช้งานตัวเร่งปฏิกิริยา แม้ว่ายังทำหน้าที่ในการออกซิเดชัน ดีไฮโดรจิเนชันของเอทิลเบนซีนและอัลเคนเบาค่ะ ในการออกซิเดชัน ดีไฮโดรจิเนชันของเอทิลเบนซีน มีการให้ความสนใจเป็นพิเศษกับออกไซด์ต่างๆ และตัวเร่งปฏิกิริยาที่มีคาร์บอนเป็นส่วนประกอบ ใช้กันอย่างแพร่หลายในการศึกษาของเอทิลเบนซีน ในงานปัจจุบันจะถูกใช้เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาสำหรับเอทิลเบนซีนดีไฮโดรจิเนชัน ระบบนี้ช่วยให้ในการแยกปฏิกิริยาหลักที่เกิดขึ้นค่ะ และตัวแปรสำคัญคือสถานะออกซิเดชันซึ่งทราบกันดีว่ามีผลอย่างมากในปฏิกิริยาไฮโดรจิเนชันของไฮโดรคาร์บอนค่ะ ในทางปฏิบัติทางอุตสาหกรรมในปัจจุบันนะคะ การทำดีไฮโดรจิเนชันของเอทิลเบนซีน มักดำเนินการในเครื่องปฏิกรณ์แบบตายตัว ในช่วงอุณหภูมิ 540-650 องศาเซลเซียส และใช้เหล็กที่ส่งเสริมโพแทสเซียมตรีออกไซด์ผสมกับโปรโตเมอร์เพิ่มเติม เพื่อทำให้สัณฐานวิทยาของตัวเร่งปฏิกิริยามีเสถียรภาพ หรือหลีกเลี่ยงการเผาผนึก การดีไฮโดรจิเนชันของเอทิลเบนซีนเป็นปฏิกิริยาแบบดูดความร้อน และถูกจำกัดโดยสมดุลทางอุณหพลศาสตร์ พลังงานของเสียที่มากเกินไป และการหยุดการทำงานของตัวเร่งปฏิกิริยา โดยการสะสมของโคลกทำให้สูญเสียการคัดเลือกไปยังสไตรีน เพื่อลดการก่อตัวของโคลก รักษาสถานะออกซิเดชันที่ถูกต้องของตัวเร่งปฏิกิริยา และเพิ่มสมดุลของปฏิกิริยา โดยปกติฟีดของเครื่องปฏิกรณ์จะถูกเจือจางด้วยไอน้ำ ดังนั้นจึงเลือกอุณหภูมิที่ 600 องศาเซลเซียสค่ะ
การผลิตสไตรีนโมโนเมอร์จากปฏิกิริยาดีไฮโดรจิเนชันของเอทิลเบนซีน สารตั้งต้นคือ เอทิลเบนซีน ทำปฏิกิริยาดีไฮโดรจิเนชันที่อุณหภูมิ 600-700 องศาเซลเซียส โดยการเติมสารเร่งปฏิกิริยา ได้แก่ เฟอริกออกไซด์ โพแทสเซียมออกไซด์ โพแทสเซียมคาร์บอเนต เป็นต้น ได้ผลผลิตคือ สไตรีนโมโนเมอร์ และก๊าซไฮโดรเจน หลังจากนั้น สไตรีนจะถูกส่งเข้าสู่ถังที่มีสารยับยั้งปฏิกิริยา เพื่อไม่ให้สไตรีนโมโนเมอร์เกิดปฏิกิริยาโพลิเมอไรเซชัน โดยปกติใช้สารยับยั้งปฏิกิริยาในกระบวนการผลิต เช่น Stable Free Radical และส่งเข้ามายังหอกลั่นสูญญากาศ เพื่อแยกออกมาเป็นสไตรีนโมโนเมอร์บริสุทธิ์ หลังจากนั้นเติมสารยับยั้งปฏิกิริยา เพื่อป้องกันการเกิดปฏิกิริยาโพลิเมอไรเซชัน Styrene Production เอทิลเบนซีนจะผ่านปฏิกิริยา dehydrogenation ได้เป็นสไตรีนและแก๊สไฮโดรเจน โดยมีความช่วยเหลือจากไอรอน 3 ออกไซด์ promote โดยโพแทสเซียม support โดยอะลูมินาเพื่อเร่งปฏิกิริยานี้ ในขณะเดียวกัน cracking reaction ก็จะเกิดขึ้น จะได้เป็นเบนซีนและไฮโดรจีโนไลซิสจะได้เป็นโทลูอีน โดยใน plant ของเรานะคะ จะมีการ steam เพื่อเป็น heating carrier แล้วก็ catalyst regeneration มากไปกว่านั้นนะคะ steam ก็ยังทำปฏิกิริยากับ light gas ทำให้เกิดคาร์บอนมอนอกไซด์และคาร์บอนไดออกไซด์รวมไปถึงไฮโดรเจนเพิ่มเติมด้วยค่ะ หน่วย Dehydrogenation เอทิลเบนซีนทั่วไปสำหรับการผลิตสไตรีนโมโนเมอร์ สำหรับรูปนี้นะคะ จะเป็นตัวอย่างกระบวนการผลิตสไตรีน โดยการ dehydrogenation ค่ะ เริ่มแรก ไอน้ำจะผ่านเข้าเครื่องทำความร้อนสูง และเข้าไปยังถังปฏิกรณ์ dehydrogenation และมีการเติมเอทิลเบนซีนในถังปฏิกรณ์ dehydrogenation ด้วย และผ่านเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อน ในส่วนนี้จะมีไอน้ำออกมา จากนั้นก็จะผ่านหม้อต้มร้อนและเข้าเครื่องแยก เครื่องแยกก็จะแยกคอนเดนเซต น้ำ ก๊าซที่นำกลับมาใช้ได้ และก๊าซที่ถูกปล่อยออกมาค่ะ เมื่อผ่านเครื่องแยกแล้วก็จะเข้าสู่เครื่องแยกเอทิลเบนซีนและสไตรีนโมโนเมอร์ ส่วนที่แยกสไตรีนจะได้สไตรีน product และ tar อีกส่วนที่แยกคือเอทิลเบนซีน ซึ่งจะมีคอลัมน์ที่นำเอทิลเบนซีนกลับมาใช้ได้อีก และจะมีอีกส่วนที่นำมาเข้าเครื่องแยกเบนซีนและโทลูอีนค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ